สวัสดีนะครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง ยี่สิบเจ็ด October นะครับห่างหายกันไปนานนะครับการทำคลิปนี้ครับวันนี้วันนี้วันนี้เราก็จะมาทำมาม่าเกาหลีครับ แต่เขาว่าเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะแต่ซองเนี้ยไปทดลองกันกินกันครับทุกคน อร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยวมาเจอกันครับไป เดี๋ยวเราไปปรุงกันนะครับทุกคน
Ten, nine,
น่ากินมากก่อน
eight, seven, six, five, four.
น่ากินมากโอ้ โอ้ทุกคนดูว้า นี่คือเมนูวันนี้นะครับทุกคนที่เราจะกินกันวันไหนนะ มีไข่ด้วยทุกคน โอ้ อร่อย เขากินเกาหลีครับกินกันแบบว่าเขาบอกว่ากินอันนี้มันช่วยนะ ว้า มันก็ไม่ได้เผ็ดอะไรขนาดนั้นนะครับแต่มันก็มีเผ็ดระดับถ้าเต็มสิบผมจะให้อยู่ที่ประมาณสัก หกเจ็ดยังไม่แบบ มันยังไม่ถึงกับมาม่าเกาหลีสีดำ ชิวๆทุกคนยังชิวๆอยู่ สุดๆ คนเยอะเลยทุกคน โอ้ อร่อยมาก ถือว่า กินได้ครับทุกคน โอ้ เขากินแบบเกาหลีต้องอย่างนี้ทุกคน ลองเข้าไปแล้วก็ ตัดใจทุกคน สิก่อน ชีส ต่อทุกคน ชิมหมดแล้ว ไม่มาเลย ไม่ไม่ไม่มาตะเกียบ มาชิตา มาชิตา เรื่องแต่เป็นสิบคนปัจจัยเนี่ยยุคติ มันจะได้เคลียร์ให้หมดวันนี้ต้องบอด มาชิดา มาชิดา ไข่สองฟองทุกคน สะใจมากเลยทุกคน เยอะไหม อันนี้ทุกคน ชี้หายไปหมดเนี่ย แล้วทุกคน ก็ถือว่าขอบคุณทุกคนมากครับ ใครที่เข้ามาดูแล้ว อย่าลืมกดไลค์ แชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับ มาม่า เกาหลีรสชาติดี ก็งั้นๆนะครับน้องๆไปแล้วครับ